สวัสดีค่ะพี่ติ๋มนะคะวันนี้พี่ติ๋มมีเรื่อง
เรื่องภูมิกับค่าตับน้องหมานะคะก็
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับลูกๆของคุณพี่คะ
มีตัวหนึ่งเจ้าแบร์ค่ะเมื่อปี 60
เจ้าแบร์อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้9 ขวบค่ะ
9 ขวบสำหรับสุนัขนี่คือ
ก็คือคูณ7นะคะ
คูณ 7ก็คืออายุมากแล้วน้องเขา
ของคูณ 7 น้องแบร์เนี่ยเมื่อตุลาปี 60 นะคะชักวันรุ่งขึ้นพี่ก็พาไปโรงพยาบาลสัตว์เกษตรก็ให้ไปเช็คดูเรื่องระบบประสาท
อื
ว่าเขาเกิดจากอะไรกันแน่
ม ค่ะ
แล้วก็อีก2 สัปดาห์ก็นัดไปทำ MRI เหมือนคนนะคะ ปรากฏว่าผลที่ได้ออกมาเนี่ยก็คือ
อืมโอเคค่ะ
เส้นเลือดสมองแตก สุนัขนะคะเส้นเลือดสมองแตก
อ๋อ
แต่โชคดีที่หมอบอกว่าแตกเนี่ยไม่ได้แตกจุดสำคัญนะคะก็ให้ยามาพี่ก็ถามหมอว่าอุ้ยทานยาแบบนี้เพราะเราก็ทราบจากคนทานยามากก็ยังค่าไตค่าตับไม่ดีใช่ไหมหมอก็บอกว่า
อืมเราก็เลยกังวล
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรเขาก็ว่าอย่างนี้แต่ว่าก็จะมีการตรวจเลือดประมาณ6
อืม ค่ะ
เดือนครั้ง
6 เดือนครั้ง
แล้วก็เมื่อตรวจเลือดล่าสุดเนี่ยก็คือมันจะมีค่าตัวหนึ่งคือค่าตับ BUN เขาก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะคะค่า Creatinine ของสุนัขเนี่ยจะไม่เกิน 1.45 ไม่มีอีกตัวหนึ่งค่ะคือตัวเขาบอกว่ามันเป็นเอนไซม์ชื่อ
รู้สึกกังวลไหมคะเนี่ย มีอีกตัวอีก อืม
อัลคาไลน์ฟอสฟาเทสซึ่งเขาบอกตัวนี้มันจะเป็นตัวบ่งชี้ถ้ามันมีมากเกินเพราะว่าสุนัขเนี่ยจากที่อ่านดูเนี่ยมันไม่ควรจะเกิน
อ่า
212
ค่ะ
แต่เจ้าแบร์เนี่ยมี 581
อ๋อตัวนี้เป็นค่าบ่งบอกถึงอะไรนะคะ
เขาบอกว่าถ้าตัวนี้มีสูงความหมายก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับตับคือตอนแรกเลยเราก็ทานเจลเราทานอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ได้ให้สุนัขทานเพราะว่ามันก็เปลืองอะเนาะก็พอเห็นค่าเลือดอย่างนี้แล้วอะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้เราสุนัขคืออยู่ด้วยกันน่ะใช่ไหมคะเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดอันแรกเลยก็คืออาหารหลัก
เราก็ ไม่ได้แล้ว
พี่ก็เปลี่ยนก็คือจะดูเรื่องของดูค่าโซเดียมใช่อาหารหลักเลยเช้าๆบางทีพี่ก็ให้ทาน
อ๋ออาหารหลักก่อนอืม
HRT ด้วย เศษ1/3เป็นบางวันจะไม่ได้ให้ทานบ่อยนะแต่ตัวที่ทานบ่อยคือตัวumi
อ๋อให้ทานumiนะคะumiให้ทานจำนวนเท่าไหร่คะ
ก็1 ใน 3นะคะ
1 ใน 3ของซอง
ใช่ปรากฏว่าอันนั้นคือเมษาใช่ไหมคะแล้วก็หมอนัดตรวจด้วยทีเดือนสิงหาล่าสุดปรากฏว่าค่าตัวนี้ไอตัว alkaline phosphatase 581 เหลือ
อ๋อ สิงหา 500 กว่าเนี่ยค่ะเออ
90 แล้วค่า BUN จาก 18 เนี่ยเหลือ
ค่ะ
12 นะคะแล้วตัวค่า
อืม
Creatinine
เออครีเอ 1.42
1.42 เหลือ 1.06 ในประมาณนี้ค่ะ
โอ้
ยากันชักเนี่ยหมอก็บอกว่าให้ลดลงจาก 12 ชั่วโมงเป็น 24ชั่วโมงก็คือ
คือ 24 ชั่วโมงอ๋อ ห่างขึ้น
ห่างขึ้น
เลย
แล้วก็เดือนตุลาก็ไปเขาก็อาการเขาก็ปกติวิ่งเล่นก็หมอก็ดูแนวโน้มดูอะไรหลายอย่างเขาแล้ว งดยากันชักค่ะ
อืมคืออันนี้เป็น step การถอยยาของคุณหมออยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ดีเนี่ยมันดีชั่วคราวหรือมันดีถาวรเขาก็อาจจะต้องนัดตรวจให้แน่นอนนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยว
แล้วพอมันดีต่อเนื่องสักสองสามรอบการหาหมอหมอก็ค่อยๆถอดยาออกเนาะ
เขาจะลด ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้น้องแบร์ก็แข็งแรงแล้ว
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรงดีใจแทนคุณแม่ค่ะคุณแม่หน้าตายิ้มแย้มมากนะคะเพราะว่าน้องดีแล้วนะคะขอบคุณพี่ติ๋มมาก
ค่ะ